สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่รัฐนิวเม็กซิโก ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนได้ดูทะเบียนรถในแต่ละรัฐของอเมริกา ป้ายทะเบียนรถแต่ละรัฐก็จะแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่จะมีชื่อรัฐ nickname รวมถึงสัญลักษณ์ของรัฐนั้นๆ อยู่บนทะเบียนรถด้วย วันนี้เราจะเดินทางไปที่ถ้ำ Carlsbad จะเห็นได้ว่าถ้ำนี้ตั้งอยู่บนสองประเทศ คือสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก แต่ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ตั้งอยู่บนประเทศสหรัฐอเมริการวมถึงทางเข้าออกอีกด้วย
เรามาถึงตอน สิบโมงครึ่งได้มั้งครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะต้อง ลงทะเบียนจอง รอบด้วย เรานึกว่ามีแค่ใบผ่านก็เข้าได้เลย แต่จริงๆแล้วมันคือต้องจองรอบ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดอ่ะ เขาก็เลยจำกัด การที่คนจะลงไปในถ้ำ เราได้รับเที่ยงครึ่ง เพราะว่า mission ต่อไปเราต้องไป White Sands ต้องขับรถอีกสามชั่วโมง ไปให้ถึงก่อน หกโมงเย็น ก่อนที่เซอร์ไอ service center เขาจะปิดนะครับ
การเข้าไปในถ้ำมีสองวิธีคือ เดิน โดยเดินจากด้านนอกเพื่อลงเข้าไปในถ้ำ ใช้เวลาในการเดินชมประมาณ สาม ชั่วโมง สอง ใช้ลิฟต์ ใช้เวลาในการเดินชมประมาณชั่วโมงครึ่ง ตรงนี้เป็นการจำลองถ้ำออกมาให้ดูว่ามีเส้นทางการเดินอย่างไรบ้างภายในถ้ำ สมมุติถ้าเราเลือกวิธีการเดิน ก็จะมาจากตรงนี้ตามทางตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลือกในการใช้ลิฟต์ มันก็คือตัวแท่งแก้วตัวนี้ ลิฟต์จะนำพาเรามาสู่ถ้ำด้านล่าง ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่มีความลึกที่สุด หรูหราที่สุด และก็ใหญ่ที่สุดในอเมริกา และได้ขึ้นเป็นมรดกโลกอีกด้วย ถ้ำ Carlsbad เนี้ยมีห้องหินปูนขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Big Room เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ และเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ในทุกๆสัปดาห์จะมีพวกอาสาสมัครเข้ามาทำความสะอาดภายในถ้ำ ที่เห็นอยู่ในถุงก็คือเศษฝุ่นจากเสื้อผ้า เศษผม เศษหิน เศษดินตามรองเท้า ที่ติดเข้าไปภายในถ้ำนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ และมีการชั่งน้ำหนักอีกด้วยนะคะ มีข้อห้ามหรือกฎบางอย่างเมื่อเราเข้าไปอยู่ในถ้ำ คือห้ามสูบบุหรี่ ให้เราอยู่ตรงทางเดิน ห้ามจับสิ่งของต่างๆ อนุญาตให้ใช้แฟลชในการถ่ายภาพได้ อนุญาตให้นำน้ำเปล่าเข้าไปได้เท่านั้น โปรดใช้เสียงแบบกระซิบ เพราะว่าเสียงมันจะแอคโคดังไปไกลมาก ห้ามโยนเหรียญลงในสระหรือลงในบ่อ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปีให้จับแขนหรือมือของผู้ใหญ่เอาไว้ด้วยนะคะ ด้วยความแข็งแรงของพวกเราจะเลือกอย่างอื่นได้ยังไงคะ ลิฟต์เท่านั้นนะคะ รออะไร เพราะว่าใช้เวลาชมแค่ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง และอีกอย่างคือเราจะต้องไปต่อที่อื่นอีกด้วย ต้องใช้เวลาในการเดินทางอีก ก็เลือกวิธีนี้ดีกว่าค่ะ หลังจากที่เรานั่งลิฟต์ลงไปเนาะ ติดลิฟต์แล้วลงไปข้างล่างประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรลึกลงไป ตอนแรกก็แบบ คือมันเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยอะคือในใจคิดว่าต้องเหม็น ต้องแบบ อบอะ โหแต่ลงไปถ้ำเย็นมา
ดีนะใส่เสื้อไปสองตัว
ก เออ แล้วแบบไม่คิดว่าแบบถ้ำมันจะใหญ่
ยังก็เปิดแอร์
มากๆ เออ เหมือนเปิดแอร์จริง
เปิดแอร์ตลอดเวลา
และระหว่างทางเดินเนี่ย คือมันมีแบบน้ำได้ยินเสียงน้ำหยดเข้ามาเพราะว่าเขาให้เงียบๆไง แล้วจะแบบได้ยินเสียงน้ำหยดติ้งติ้งแบบ แล้วแบบมันเป็นใหญ่กว้างใหญ่มากๆอ่ะ
ไม่เคยเจอถ้ำอะไรใหญ่ที่ขนาดนี้
ไม่เคยเจอ ใช่แล้วแบบไม่เหม็นด้วย แล้วก็เดินสะดวกใครที่แบบแบบนั่งรถเข็นก็เดินได้
สำหรับแฮนดิแคปก็เอาไปได้
ใช่ แต่มันมีบางจุดที่เขาบอกว่าห้ามมันมันมันไปไม่ได้
อาจจะต้องยกเอ่อเพราะว่ามันเป็นทางชันอาจจะต้องแบบลุกขึ้นอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็
ประคองนิดนึงแล้วก็เข็นต่อได้
แล้วก็มันมีเป็นรูปเยอะแยะเลยเนาะตามจินตนาการเยอะ
ก็จินตนาการเลย
แต่สวยมากๆอ่ะ สวยแบบตั้งแต่ พอเดินลงไปคือใช่แบบเหมือนลงไปในสวรรค์ไปอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ
เอา
เออแบบ
ถ้ำชาละวัน
สวยมากๆเป็นรูปเป็นเรื่องเลย
ถ้าแบบคนไทยมาดูก็จะเป็นแบบถ้ำนาคาอะไรนี่ เป็นรูปงูพญานาค
ดีอ่ะแล้วเขาทำดีแล้วก็
รูปอะไรเต็มไปหมด
คนมันเยอะไปเยอะก็จริงแต่ว่าเขาก็จะมีพวก volunteer เนาะมาทำความสะอาดมาแบบคอยเก็บ
เขา
เศษผมเศษนู่นนี่นั่น
อาทิตย์หนึ่งเก็บได้เยอะมาก
เยอะมากที่เมื่อกี้เราถ่ายมา
พูดง่ายๆคือพวกขี้ตีน ขี้มือเศษต่างๆอ่ะ
อืม อือหือ แล้วก็ถ้าใครผ่านมาได้ผ่านมาแถวนี้เนาะนิวเม็กซิโกอ่ะแนะนำแนะนำให้มาเนาะ
มาเถอะเพราะมัน
เออคุ้ม
ไม่ไม่ไม่มีมัน
หูย
หาดูไม่ได้หรอกแบบเนี้ย
ใช่นี่ขนาดเราเดินแบบสั้นเนาะ
เรามีเวลาจำกัดอะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปอีกที่
อืม เนี่ยเดี๋ยวเราจบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปไม่ทัน
โอเค
ไปเดี๋ยวเจอกันอีกที่หนึ่งไปค่ะ